วิดีโอ นี้ จัดทำขึ้นเพื่อ บูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ รวมครูบาอาจารย์ทุกๆองค์ หลวงปู่ หลวงพ่อ หลวงตา พระอาจารย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีเมตตากับลูกศิษย์ลูกหา ไม่ได้มีเรื่องราวของธุรกิจการค้าขายสิ่งหนึ่งสิ่งใด อาจ มีประโยชน์ กับท่านบ้าง ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด นำความเป็นสิริมงคล โชคดี ร่ำรวยเฮงๆ สมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการ วันนี้ นำเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับ และก็ต้องบอกว่าถ้าท่านไหนได้พบได้เจอได้เห็น ในรุ่นนี้หรือมีอยู่แล้วนะครับ เก็บสะสมบูชาติดตัว บูชาติดบ้านติดรถเป็นสิริมงคลโชคดี ท่านว่าไว้ แคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมามากมาย อธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วสำเร็จทุกประการ มีเคล็ดลับ ในการอธิษฐานให้ตั้งนะโม3จบ และอธิษฐานระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับ ถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ
สโมสรโดยพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีขออัญเชิญท่านจงเสด็จมารับเครื่องพรีวราวุธเป็นบวงสรวงอันเราข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมจัดบริบรรจงเพื่อเป็นสักการะบูชาเพื่อจะบอกกล่าวไปยังเหล่าเทพเทพยดาเจ้าทั้งหลายโดยเฉพาะ
พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และอธิษฐานตามความปรารถนา จะสำเร็จได้แน่นอน ลืมนะครับ ถ้าท่านใดได้พบได้เห็นได้เจอนะครับ นำเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝากทุกท่านครับ ต้องเก็บเป็นสิริมงคลเลยนะครับ รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดนะครับ ก็มานำมาให้ชมกันนะครับ ก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมกับรายการกับทุกๆท่านด้วยนะครับ หรือถ้าหลายท่านนะครับ เกิดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ พระที่ผมนำมาให้ชมกันนะครับก็สามารถเขียนมาโทรมาไลน์มานะครับคุยกันได้เป็นประสบการณ์ดีๆผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ได้ฟังได้เป็นสิริมงคลต่อไปนะครับ ก็ขอบารมีเหรียญ มหานิยมศักดิ์สิทธิ์มาฝ่ายคุ้มครองทุกท่าน ให้โชคดีแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สมมุ่งมา่ปรารถนาและเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ และมีพระ ในรุ่นต่างๆในรุ่นอื่นๆ บิ๊กแอ๊ดก็จะมา นำให้ทุกท่านได้ชมกันในครั้งต่อไป นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับพูดผิดบ้าง อะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ